สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริภัสสร โคชาภักดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Aingwara Kaewnoom ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหทัยรัตน์ โจมลำ
ธุรกิจที่กลุ่มของเราสนใจคือธุรกิจสปาและนวดเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะในปัจจุบันผู้คนหันมาใส่ใจการดูแลสุขภาพและการผ่อนคลายมากขึ้น ธุรกิจสปาไม่ได้ขายเพียงแค่การนวด แต่ยังขายบรรยากาศที่ผ่อนคลาย กลิ่นหอมที่ช่วยให้สบายใจ และประสบการณ์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและใจค่ะ
เรามองว่าธุรกิจสปาเป็นโอกาสที่ดีในการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ และยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ต้องการสัมผัสเอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้กลุ่มของเราสนใจธุรกิจสปาและนวดเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะเรามองว่าธุรกิจบริการประเภทนี้สามารถสร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้ลูกค้าได้อย่างแท้จริง
ดังนั้น การทำตลาดบริการจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจสปาเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ